สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับครูปูในระดับชั้นป หนึ่ง ค่ะ วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราพบกันวันนี้นะคะ ครูจะทบทวนบทเรียนให้นะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ นักเรียนสามารถไปอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ เพื่อจะใช้ในการสอบกลางภาคนะคะในหน่วยการเรียนที่หนึ่งค่ะ ในเรื่องของงานบ้านนะคะ มาดูประเภทของงานบ้านนะคะ งานบ้านจะแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่งก็คืองานดูแลบ้าน บริเวณบ้าน และเครื่องใช้ในบ้าน เช่นการกวาดบ้าน ถูบ้าน ทิ้งขยะ รดน้ำต้นไม้ การเช็ดถูต่างๆค่ะ ส่วนประเภทที่สองก็จะเป็นงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัว ซักเสื้อผ้า รีดเสื้อผ้า ล้างจาน ทำอาหาร จัดโต๊ะอาหาร ดูแลน้อง ดูแลผู้สูงอายุ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ กรอกน้ำใส่ขวด ในส่วนของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ ก็จะเป็นการจัดเก็บของเล่นของใช้ส่วนตัว แล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์การเรียน อาบน้ำเอง แต่งตัวเอง รับประทานอาหารเองค่ะ เรามาดูในส่วนของการจัดเก็บของใช้กันค่ะ แก้วน้ำนะคะ เมื่อใช้แล้วล้างให้สะอาด แล้วก็แขวนหรือคว่ำไว้ค่ะ ส่วนแปรงสีฟันเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ล้างให้สะอาด เก็บไว้ในที่เก็บติดผนังหรือในภาชนะก็ได้ค่ะ ส่วนหวีนะคะ เมื่อเราหวีผมเสร็จเราก็ต้องหยิบเส้นผมที่ติดกับหวีออกไปทิ้งนะคะ แล้วเก็บในกระจาดหรือภาชนะทรงสูงค่ะ ส่วนสบู่นั้นเราเก็บไว้ในกล่องที่มีรูแล้วก็มีฝาปิดนะคะ ส่วนเสื้อผ้าซักให้สะอาดตากให้แห้งแล้วเก็บมาพับไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือรีดแล้วใส่ไม้แขวนเก็บเข้าตู้เสื้อผ้าค่ะ ส่วนรองเท้านะคะ เราก็จัดเป็นคู่ๆวางบนชั้นวางรองเท้า แต่ก่อนที่จะเก็บเราจะต้องเคาะฝุ่นออกให้หมดก่อนนะคะ ส่วนเข็มขัดเราจะแขวนที่ตะขอเกี่ยวหรือม้วนเก็บในกล่องก็ได้ค่ะ ส่วนผ้าเช็ดตัวนะคะ เมื่อเราใช้เช็ดตัวแล้วนะคะ เราก็ต้องแขวนหรือพาดไว้ให้แห้งค่ะ ส่วนถุงเท้านะคะ เราก็จัดเป็นคู่ๆค่ะ ม้วนหรือพับครึ่ง เก็บใส่ลิ้นชักหรือตะกร้าก็ได้ค่ะ ส่วนโบกิ๊บสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็แยกประเภทเก็บใส่กล่องค่ะ ส่วนอุปกรณ์เครื่องเขียนวางรวมกันในกล่องหรือภาชนะค่ะ ในส่วนของสมุดหนังสือ วางเรียงแนวตั้งจากสูงไปต่ำ โดยหันสันหนังสือออกด้านนอกค่ะ มาดูการหยิบจับของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็คือหวีค่ะ หวีนั้นเราจะใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าเราจะหวีผมเสร็จค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะ หวีก็ใช้สำหรับหวีผมให้เรียบ หลังจากใช้งานเสร็จแล้ว หยิบเส้นผมที่ติดอยู่กับหวีออกให้หมดนะคะ แล้วก็นำไปเก็บเข้าที่ค่ะ ในส่วนของแปรงสีฟันนะคะ เราจะใช้มือข้างที่ถนัดเหมือนกันค่ะ จับด้ามแปรงให้กระชับมือจนกว่าเราจะแปรงฟันเสร็จนะคะ การใช้งานก็คือใช้แปรงฟันให้สะอาด หลังจากใช้งานล้างคราบยาสีฟันและฟองออกให้หมดนะคะ ก่อนที่จะเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ การหยิบจับแก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำมีหู จะใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ สอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เข้าไปในหูแก้วค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้ง หรือนิ้วหัวแม่มือ วางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มค่ะ ส่วนการใช้งานนะคะ แก้วน้ำใช้สำหรับใส่น้ำดื่ม หรือเครื่องดื่มอื่นๆก็ได้ค่ะ หลังจากใช้งานก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้งค่ะ ในส่วนของแก้วน้ำไม่มีหูนะคะ จะใช้มือข้างที่ถนัดเหมือนกันค่ะ วางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้านะคะ ส่วนนิ้วโป้ง หรือนิ้วหัวแม่มือ จับแก้วด้านหลัง ตรงกึ่งกลางแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มค่ะ ส่วนการใช้งานแก้วใช้สำหรับใส่น้ำดื่มหรือเครื่องดื่มอื่นๆค่ะ หลังจากใช้งานก็จะล้างให้สะอาดคว่ำให้แห้งค่ะ การหยิบจับช้อนและส้อม ก็จะเป็นในส่วนของใช้มือขวาจับด้ามช้อน และมือซ้ายจับด้ามส้อม ให้กระชับมือนะคะ ขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จค่ะ การใช้งานช้อนใช้ตักอาหาร ส้อมก็จะใช้จิ้มอาหาร แล้วก็กวาดอาหารมาใส่ช้อนค่ะ หลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ต้องล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันค่ะ เล่มนี้นะคะ ในหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ข้อใดเป็นงานบ้าน ก็จะเป็นในส่วนของ หนึ่ง ปัดหยากไย่ที่เพดานห้องรับแขก สอง ออกกำลังกายที่สนามหน้าบ้าน สาม อ่านหนังสือที่สวนหลังบ้าน คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ปัดหยากไย่ที่เพดานห้องรับแขก ส่วนข้อที่สอง งานในข้อใดที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเอง หนึ่ง รีดเสื้อผ้า สอง ทำอาหารเช้า สาม จัดเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้า คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สามค่ะ จัดเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้า ส่วนข้อที่สาม บุคคลในข้อใดปฏิบัติหน้าที่ได้เหมาะสมที่สุด หนึ่ง ลูกเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบ สอง คุณพ่อซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาด สาม คุณแม่ซ่อมตู้เย็น คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งค่ะ ลูกเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ส่วนข้อสองกับข้อสามนั้น คุณพ่อคุณแม่นะคะ สลับหน้าที่กันค่ะ ส่วนข้อที่สี่ การทำงานบ้านมีประโยชน์ตรงกับข้อใด หนึ่ง ทำให้รู้จักเพื่อนมากขึ้น สอง ได้รับของขวัญเป็นรางวัล สาม บ้านสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สามค่ะ บ้านสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ค่ะ ข้อที่ห้า หน้าหกสิบสี่นะคะ นักเรียนสังเกตภาพนะคะ นักเรียนจะจัดการของเล่นในภาพให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามขั้นตอนในข้อใด เอ จัดเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบ บี ทำความสะอาดของเล่น ซี แยกประเภทของเล่น นักเรียนจะทำตามขั้นตอนใดเรียงอย่างไรนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ เรียงจาก C แยกประเภทของเล่น B ทำความสะอาดของเล่น แล้วก็ A จัดเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบนะคะ ข้อที่หก ข้อใดเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้าน หนึ่ง ผ้าเช็ดมือ สอง ผ้าเช็ดโต๊ะ สาม ผ้าเช็ดจานนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองค่ะ ผ้าเช็ดโต๊ะ ในส่วนของข้อเจ็ด วิธีการจัดเก็บลูกบอลที่เหมาะสมที่สุดตรงกับข้อใด หนึ่ง เก็บในตู้ สอง เก็บบนชั้นวางของ สาม เก็บในกล่องพลาสติก ในส่วนของข้อนี้ตอบข้อที่สามนะคะ เก็บในกล่องพลาสติกค่ะ หน้าที่หกสิบห้านะคะ ข้อที่แปด ถ้านักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วควรทำอย่างไร หนึ่ง วางของเล่นไว้ที่ที่นั่งเล่น สอง เรียกสมาชิกในครอบครัวมาเก็บให้ สาม เก็บของเล่นลงในกล่องแล้วปิดฝาไว้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามค่ะ เก็บของเล่นลงในกล่องแล้วปิดฝาไว้ค่ะ ส่วนข้อที่เก้า การหยิบจับช้อนส้อมที่ถูกต้องตรงกับข้อใด หนึ่ง มือซ้ายจับช้อน มือขวาจับส้อม สอง มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อม สาม มือขวาและมือซ้ายจับช้อนส้อมสลับกันไปมา คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สองค่ะ มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อมค่ะ ส่วนข้อที่สิบ ถ้าทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้านจะเกิดผลอย่างไร หนึ่ง ประหยัดเงินในการซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน สอง เพื่อนบ้านมีของรางวัลมอบให้ สาม บ้านสะอาดน่าอยู่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบ้านสะอาดน่าอยู่นั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ สิบเก้า ยี่สิบ ที่ครูเฉลยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ทบทวนในส่วนของหน้า หกสิบสาม หกสิบสี่ แล้วก็ หกสิบห้า ด้วยค่ะ นักเรียนนำใบงานที่ได้รับไปในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ขึ้นมาเลยค่ะ ครูจะเฉลยใบงานให้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนจะใช้สิ่งใดใส่นม กอไก่ ชาม ขอไข่ แก้วน้ำ คอควาย จาน คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ค่ะ แก้วน้ำ ส่วนข้อที่สอง ชามใช้สำหรับใส่อาหารใด กอไก่ ชานมไข่มุก ขอไข่ ข้าว คอควาย ต้มยำ คำตอบที่ถูกต้องคือ คอควายค่ะ ต้มยำนะคะ ในส่วนของข้อที่สาม ข้อใดคืองานบ้าน กอไก่ ปัดหยากไย่ที่เพดานห้องรับแขก ขอไข่ ออกกำลังกายที่สนามหน้าบ้าน คอควาย อ่านหนังสือที่สวนหลังบ้าน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ค่ะ ปัดหยากไย่ที่เพดานห้องรับแขกค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ งานอะไรที่นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะกอไก่จัดเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้า ขอไข่ รีดเสื้อผ้า คอควาย ทำอาหาร คำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่ค่ะ จัดเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้าค่ะ ส่วนข้อที่ห้า การทำงานบ้านมีประโยชน์ตรงกับข้อใด กอไก่ทำให้รู้จักเพื่อนมากขึ้น ขอไข่ได้รับของขวัญเป็นรางวัล คอควายบ้านสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควายค่ะ บ้านสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ค่ะ ส่วนข้อที่หก หวีควรหยิบจับอย่างไรจึงถูกต้อง กอไก่ จับซี่หวี ขอไข่จับด้ามหวี คอควาย จับกลางหวี คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่จับด้ามหวีค่ะ แบบฝึกหัดจากข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะคะ มีในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่วนข้อที่เจ็ด ข้อใดเป็นงานบ้านทั้งหมดนะคะกอไก่ซักผ้า กินข้าว ขอไข่ล้างจาน กวาดบ้าน คอควาย ดูทีวี ล้างจาน นักเรียนตอบข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ค่ะ ล้างจาน แล้วก็กวาดบ้าน การกินข้าว ดูทีวี ไม่ใช่งานบ้านนะคะ ข้อที่แปด ข้อใดเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านกอไก่ ผ้าเช็ดมือ ขอไข่ ผ้าเช็ดจาน คอควาย ผ้าขี้ริ้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอควายค่ะ ผ้าขี้ริ้ว ส่วนข้อที่เก้า การหยิบจับช้อนส้อมที่ถูกต้องตรงกับข้อใด กอไก่ มือซ้ายจับช้อน มือขวาจับส้อม ขอไข่ มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อม คอควาย มือขวาและมือซ้ายจับช้อนส้อมสลับกันไปมา คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นั่นเองค่ะ มือขวาจับช้อน มือซ้ายจับส้อม ข้อนี้มีในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยค่ะ ส่วนข้อที่สิบ ถ้านักเรียนเล่นของเล่นเสร็จแล้วควรทำอย่างไร กอไก่เก็บของเล่นลงในกล่องแล้วปิดฝาไว้ ขอไข่วางของเล่นไว้บนที่นอน คอควายให้พี่เก็บให้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ค่ะ เก็บของเล่นลงในกล่องแล้วปิดฝาไว้ค่ะ ส่วนข้อที่สิบเอ็ดนะคะ การจับแก้วน้ำไม่มีหู ควรให้นิ้วโป้งอยู่ส่วนใดของแก้ว กอไก่ กึ่งกลางแก้ว ขอไข่ ปากแก้ว คอควาย ก้นแก้ว คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่ค่ะ กึ่งกลางแก้วค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ เมื่อนักเรียนหวีผมเสร็จควรทำอะไรเป็นสิ่งแรก กอไก่ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ขอไข่ นำไปแช่น้ำ คอควาย ดึงเส้นผมออกจากหวีให้หมด คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควายค่ะ ดึงเส้นผมออกจากหวีให้หมดค่ะ ส่วนข้อ สิบสาม งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวคือข้อใด กอไก่จัดเก็บของเล่น ขอไข่การกรอกน้ำใส่ขวด คอควายการเทขยะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ค่ะ การกรอกน้ำใส่ขวดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ สิบสี่ ขั้นตอนสุดท้ายของการจัดเก็บของเล่นคือข้อใด กอไก่ทำความสะอาดของเล่น ขอไข่ ทำความสะอาดตู้ชั้นวางของ คอควายจัดเก็บของเล่น คำตอบที่ถูกต้องก็คือ การจัดเก็บของเล่นนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ สิบห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดเก็บของใช้ได้ถูกต้อง กอไก่แปรงสีฟันวางไว้ในที่วางสบู่ ขอไข่ยาสีฟันวางไว้บนอ่างล้างหน้า คอควายสบู่เก็บไว้ในกล่องที่มีรูและมีฝาปิด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ สบู่เก็บไว้ในกล่องที่มีรูและมีฝาปิดค่ะ วันนี้ครูปูสอนจบแล้วนะคะ นักเรียนไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบกลางภาคกันได้แล้วนะคะ ก็คือหนังสือเรียนฟรีในหน่วยการเรียนที่หนึ่งเรื่องของงานบ้านค่ะ และในส่วนของหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ สิบเก้า ยี่สิบ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะคะ นักเรียนไปอ่านทบทวนดูนะคะ แล้วก็ทบทวนในส่วนของใบงานที่ครูเฉลยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของทบทวนจากใบความรู้ที่ได้รับไปก็ได้ค่ะ วันนี้ครูปูก็ขออวยพรให้นักเรียนสอบได้คะแนนกันเยอะๆนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ